ถ้าไม่ลาออกเราจะประท้วง ถ้านายกไม่ออกแล้วผมจะประท้วง
แกไปก็ไป แต่ผมปลูกลูกม่วง
ไปเป็นช่วงให้ถ้วนที ถ้วนที
ไม่ไปผมปลูกลูกม่วง เอาสาคูพ่อด้วงปลูกดีปลี ดีปลี
ประท้วงนายกให้ดังนัดสักที
แกไปก็ไป แต่ผมพ่อดีปลี
บอกนายกนี้ยุบสภา สภา
ไม่ได้ไปผมพ่อดีปลี ขี้หมิ้นก็มี ปลูกใบรา ใบรา กู
ตบตายไอ้ไร ไม่ต้องรำ แม่โนราตับแตก กลอยตายโหงกับพรือ ไม่ผ่าน มึงเป็นไหมแก้วโนรา มึงเป็นไหม กูถามแล ลูกกูมึงต้องว่าตามกู ไม่ใช่ว่าแต่มึง ไอ้ไร ปลูกใครใบราดีปลี ไอ้ไร มึงรำเป็นไหมหรอ
ผมไม่เป็น กูต้นตำรับโนรา คันหลังบ้าแล้ววะ คันเนี่ยคืนนอนป่าปาม จัดคัน มึงคันไหมท้องหลัง
คันไซ กูโนราใหญ่ ความน้ำ เพราะนั้นโนรานี่แก้วนะ กลอนมันต้องให้สัมผัสนะ ถึงมึงก็รู้ว่ารัฐบาลนี้บอกประชาชนว่าเป็นไม่นาน ไอ้พอบ้านเมืองสงบแล้วอีลาออก ไอ้ก็มีการจัดตั้งรัฐบาลเลยเลือกตั้งใหม่ พอหรอยก็แล้วลืมมัน ทีนี้ไม่ออกแล้วมัน ถึงวันนี้เป็น มึงอย่าลืมว่า 2 ปีกว่าแล้วนะ เศรษฐกิจไม่ดีเลย หรือประชาชนขายของไม่แต่ขายใคร ปิดร้านไปแถว ถึงสมควรไหม มึงคิดแลดิ
ไม่เราไปแหลงทำไมไร หน้าที่ก็ทำเองก็แล้ว มึงอย่าไปคิดมากนะ หน้าที่ของรัฐบาลไม่ใช่ก็ทำเรื่องนี้เรื่องเดียว ปัญหามันมากก็แก้เองก็แล้ว ไม่ใช่ทำวันนี้ดีต่อเช้ามันไม่ได้ หน้าที่ของประชาชนเราทำหน้าที่ตัวเองดีแล้วไหม แต่ว่ายางถูกยางแพงก็เราอยู่ที่การอดออม โล 50 60 ก็เพื่อกันเราเก็บเราเหลือ กันโล 100 200 ก็เราไม่เก็บก็ไม่จะมีเหลือ ไม่ใช่พอ ไม่รู้มันพวกกูรักกันนายกนี่กว่า
ใช่
กูว่าแกเข้มแข็งดีในการทำงาน ทำไรแกทำฉับๆ กูว่า ถึงถ้าว่าคนอื่นเป็นกี่ได้นะ บ้านเมืองในสถานการณ์ที่บ้านเมืองเรายังไม่สงบพอ ทีนี้การโกงกินก็ง่ายขึ้น ถึงให้แกเป็นไปนานๆ ให้แกกวาดล้างพวกคอร์รัปชันก่อน
ไม่ แต่มึงแหลงในร้านน้ำชาเล็กเช้า แต่มึงว่าไปประท้วงกันสักทีอะ
แล้วกูแหลงบ่ได้ กูเคยกินแล้วน้ำชา ตั้งแต่ตรวจพบน้ำตาลในเลือดกูหยุดจะนาน กูจะกูมั่วก้อย
ให้มึงแหลงวันก่อนที่ร้านหนมจีน มึงว่าไปประท้วงกันสักที
แล้วกูเคยกินแล้วหนมจีน กินก็ไปร้านหนมจีน กินมากมันจะดีท้องอืด กูมาจากกูมั่ว
ให้กูได้ยินนี่ มึงว่ารัฐบาลทำงานไม่ผ่านคือกัน ทำให้บ้านเมืองสงบทำได้ แต่การบริหารประเทศมึงว่ายังไม่ผ่านก่อน มันต้องให้นักธุรกิจทำ มึงว่าสมควรไปประท้วงสักที ให้นายกนี่ลาออก มึงแหลงวันก่อนที่ร้านขายก๋วยเตี๋ยวนี่
แล้วกูเคยกินบ่ได้ก๋วยเตี๋ยว กินแล้วไปทาแป้งมัน ก็หอกกระแจยา กูไม่ใช่กูกิน
แต่มึงแหลงวันก่อนที่ร้านซ่อมรถ แต่มึงแหลงร้านขายรถ ล้อรถยนต์วันก่อนน่ะ
แล้วกูเคยกินบ่ได้ล้อรถยนต์ กูไม่เคยมั่ว ไปได้แล้วกูก็ได้
กูจำได้ มึงแหลงร้านขายข้าวแกงวันนั้นนี่ ร้านข้าวแกงเมืองคอน มึงว่านายกสมควรลาออก
แล้วกูเคยกินแล้วข้าว กูหยุดแต่นานเนี่ย เตรียมเถียงกับเมียมันหนักขึ้นมูก กูไม่อยากกินแล้ว
ไอ้ไม่มากวันก่อน กูได้ยินนี่มึงแหลงที่ร้านขายส้มตำ
มึงดักให้ไหม ให้กูได้แดกได้เปรต
มึงเป็นมโนรา มึงต้องว่าให้มันหรอยๆ เลย ไม่ใช่ว่าพันนั้นไม่เอากัน มันต้องให้ชัดเจนเลย ไม่เป็นเลยอย่าหัด ว่าตามกูไตว่า ฟัง <coughs> โหสายลมพัดโบก นี่ไม้โยกสะบัด
โหว่าพัดโบกแล้วไม้โยกสะบัด
ดึกสงัดแล้วแม่นาแม่นา
ไม้โบกน้องเอ้ยโยกสะบัด ดึกสงัดแล้วแม่นาแม่นา
โอ้นายกประยุทธ์สมควรยุบสภา
บึดจิ้ม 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 ติจิ้ม ติจิ้ม บึดจิ้ม
ตบตายจริง ไอ้ไรไอ้แก้ว ไอ้ไรมึงจริง มึงจริงไอ้ไร โนราไม่ใช่ของเล่นนะ มีครูหมอนะ ไม่ใช่เรื่องที่ว่านั้นแบบนั้นใจ มึงเป็นไม้หรอ การรำมโนราแม่นามันมีหลายท่วงหลายท่าในการร่ายรำ เขามีท่าพันนาที่เป็นต้นฉบับของมโนราโบราณ แต่เดี๋ยวลูกทองจะรำท่าพันนาให้คุณแม่แล <coughs> ก็มานั่งแล้วพันนาแม่หรอยช้าง นั่งแล้วพันนาแม่หรอยช้าง
พันไปพระลังมังตาโนรา
สักทีคนเล่าแล้วนุ้ยจะเข้ามานั่ง
นัวนั่งอยู่นู นั่งอยู่นานแล้วนี่ บึดจิ้ม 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 ติจิ้ม ติจิ้ม ติ
ตบตายจริง ไอ้ไร ไม่ผ่านนะแก้ว กูแล กูหมดใจเลยแก้ว ที่หัดให้มึงรำโนรา ต่อไปนี้มึงไปเลย ไม่ต้องเป็นลูกศิษย์กู ไป มึงนี่กูผลักดันเท่าใดก็กูแลมึงไม่ไปแล้ว มึงไปเลย ไปไหนมึงไปเลย ไม่ต้องมารำแลโนรา ไป ไปเลย หันใจ ผลักกูใจ
ผลักให้มึงได้พบจริงเดี๋ยวถูกต้อง มึงอย่าหลงผิดคิดว่ามึงหรอย กูไม่ห่วงอาจารย์ กูไปแล้ว นี่กูพยายาม
คนเราทำแล้วมันทำไปหน้าเลย อย่าแม่มทำงานถอยหลังเลย ทำพรือได้ดีอะ
ทำแล้วถอยหลังเลยที่ว่ามันดีกว่านี้ขึ้น ดีกว่าไปหน้า ไปหน้ามันชนกู
ไป โนราพันนี้ไม่ผ่าน มึงไปรำกับโนราปุ้ยไป ไปรำกับโนราไก่เหลี่ยมก็ได้ไป ไปอยู่โนราอะไรก็ได้ กับกู กูไม่รับแล้ว ไป
ไปอยู่กับโนราเป็นจี้ว่ากู ล้วนไก่เหลี่ยมที่ต้นมารำโรงกูหมด แข่งกับโนราทอง
ไปเอาเลย
ผมลาแล้วพี่น้อง ลาพ่อลาแม่แล้ว ผมอยู่นี่ก็แปรเปื้อน เสียงก็ไม่ดี หน้าตาก็ไม่หล่อ กินร่างก็ไม่ผม ลาแล้วแม่เออ ลาแล้ว ลาแล้วแม่เออ ลาแล้ว มโนราแก้วจะต้องขอลา ลาก่อนลาแล้วทรามวัย อยู่ที่นี่ไม่ปลอดภัย ผมต้องไปแล้วนะ ลาก่อนลาแล้วคนดี ลาอาจารย์ทวี พี่ไก่นุ้ย ลาผู้ว่า ลาพี่น้องชาวนคร ผมขอลาจรแล้วก่อนแม่นะ ให้ยอดทองชื่อเสียงโด่งดัง ให้โด่งดังนะไปทั้งพารา อยู่ที่นี่ให้ยอดทองชื่อโด่งดัง ให้ดัง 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 ให้ดังและโนรานะ และขอบคุณละพี่น้องทั้งหลาย ลาพี่น้องหญิงชายไปนอนท่าศาลา